สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับทนายสุกิจ พูลศรีเกษมได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ การขออำนาจศาลออกหมายจับ ต้องมีเหตุตามกฎหมาย โดยดร.สุกิจ พูลศรีเกษมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายศึกษากรณีที่ศาลออกหมายจับลุงพลในชั้นสอบสวน นำไปสู่ มีการร้องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแก้กฎหมาย ปัจจุบันนี้สังคมยังสับสนเรื่องการออกหมายจับของศาล จริงๆแล้วศาลไม่อยากจะออกหมายจับใคร ทั้งนี้ศาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใคร แต่เป็นเพราะกลไกของกฎหมายที่ให้อำนาจ ไว้เพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจ ตำรวจ แต่เดิมนะออกหมายจับเองได้จึงได้มีการแก้กฎหมายในขณะนั้น ตัดอำนาจของตำรวจในการออกหมายจับเองให้เป็นอำนาจของศาลตามที่ตำรวจได้ชงเรื่องขึ้นมาพิจารณาฝ่ายเดียวสังคมก็จะมองอีกว่าศาลออกหมายจับง่ายจังนั้นแท้จริงแล้วเป็นกลไกของกฎหมายที่บัญญัติไว้ กรณีลุงพล เป็นกรณีศึกษาลุงพลถูกดำเนินคดีที่สภ.กกตูมหลายคดีในสำคัญในทางอาญาที่มีโทษจำคุกลุงพลก็ไปตามหมายเรียกทุกนัดของตำรวจทุกนัด ไม่มีพฤติการหลบหนี แต่ถูกออกหมายจับในคดีอื่นโดยไม่ออกหมายเรียก เช่นเคยปฏิบัติในคดีก่อนๆ แม้เจตนาของกฎหมายจะเปิดช่องให้ตำรวจออกหมายจับได้ในคดีที่มีอัตราโทษเกิน3ปีโดยไม่ต้องขอหมายเรียกตำรวจต้องมีเหตุผลตามกฎหมายในการออกหมายจับ มีความจำเป็นเร่งด่วนหรืออย่างไร หากไม่ออกหมายจับแล้วจะมีอุปสรรคต่อการสอบสวนอย่างไร นี่คือหัวใจในการคุ้มครองสิทธิ์ของประชาชนเว้นแต่มีการกระทำผิดซึ่งหน้าตำรวจที่จะจับได้ โดยไม่มีหมายจับที่ทนายลุงพลไปรัฐสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้กฎหมายก่อนที่ศาลจะออกหมายจับทุกคดีต้องมีการไต่สวนก่อนโดยให้มีหมายเรียก ให้ผู้ถูกกล่าวหาใช้สิทธิ์ นำพยานเข้าไปซักค้านและนำพยานหลักฐาน มาสู่ศาลได้นั้น เพื่อให้ได้ความจริงตามคำร้องของตำรวจ ที่จะขอให้ศาลออกหมายจับนั้น มีมูลหรือไม่ ให้สอดคล้องกับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165 และคดีที่มีอัตราโทษสูงตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165/1 ที่แก้ไขไหม หรือผู้ถูกกล่าวหา ทำคำแถลงเองยื่นต่อศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา 165/2 การที่ตำรวจขอให้ศาลออกหมายจับไม่มีมูลเพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจตำรวจที่จะขอให้ศาลออกหมายจับตามอำเภอใจ เว้นแต่ตำรวจมีหลักฐานแสดงต่อศาลว่า มีหมายเรียกไปยังสถานีตำรวจพื้นท้องที่ ผู้ต้องหามีภูมิลำเนาอยู่ว่าเป็นผู้ส่งหมาย ให้ผู้ต้องหาโดยชอบแล้ว ได้รับรายงานหลักฐานเป็นหนังสือว่า ส่งไม่ได้พนักงานสอบสวนจึงมีอำนาจที่จะร้องขอให้ศาลออกหมายจับ บทความโดย ดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์บทความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ เมื่อวานในรายการคมชัดลึก ที่มีพิธีกรถามว่ารู้สึกอย่างไรกับกรณีที่ลุงพลไปร้องกมธ.และแถลงข่าวที่สภา ผมไม่ตำหนิไม่แปลกใจที่ลุงพลในฐานะผู้ต้องหาจะแสวงหาความชอบธรรมร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆเพราะ ถ้าหากเขา รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมประกอบกับการที่ทางราชการเองก็เปิดช่องให้ ผู้ที่เชื่อว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องเรียนส่วนราชการต่างๆได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรม ผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักนายกแม้กระทั่ง กรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง ส่วนนี้ผมมองว่าลุงพลไม่ผิดครับแต่จะมีผู้ต้องหาหรือประชาชนสักกี่คน ที่ประธานกรรมาธิการนำไปแถลงข่าวในสภาและปฏิบัติเช่นนี้ต่อประชาชนทุกคนหรือไม่ หรือเลือกปฏิบัติเพราะเป็นคดีดัง เป็นคนดังเท่านั้น โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าก็ดีค่ะเป็นบรรทัดฐานกันไป ผู้ต้องหาทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ ถัดมานะครับบอกว่าในความคิดของผมแล้วลุงพลไม่น่าจะเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วยซ้ำ เขาก็เป็นแค่ คนตามกระแสที่มีผู้จัดตั้งให้เขา นั้นก็คือสื่อ ใครบ้างไม่อยากได้เงินได้โอกาสที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ไม่เคยได้รับมาเลยในชีวิตถัดมานะครับบอกว่าฟังก็เห็นใจนะคะหากมีช่องทางที่จะช่วยตัวเองได้ก็ย่อมต้องทำส่วนทนายเองก็ถูกต้องแล้วที่ไม่รับว่าความเพราะการต่อสู้คดีต้องมีทนายเข้าใจทุกฝ่ายค่ะถัดมานะครับบอกว่า โดยหลักการผมเห็นด้วยกับท่านแต่วิธีการที่คุณศิระ และทนายความชัยพลทำแบบนี้ผมมองว่าได้ราคาเกินไปครับถัดมานะครับบอกว่าทุกคดีศาลยังไม่ได้ตัดสิน แล้วเอาความเชื่อของตัวเองมาตัดสินคนอื่นมันไม่ถูกต้องถ้าเป็นตัวเราโดนบ้างจะรู้สึกยังไงอีฉันไม่ได้เป็นญาติกับลุงพลแต่เชื่อมั่นทนายตั้มแกมีคุณธรรมพอที่จะไม่ช่วยคนผิด บทความจากคุณวีระหลงสมบุญนะครับที่ได้โพสต์บทความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพล ซึ่งเป็นบทความที่น่าสนใจอย่างมากครับมีข้อความดังนี้ นายกตำหนิลุง สุวัฒน์ได้กำลังใจ นายกมีภรรยาเป็นอาจารย์เรียบร้อยมีศีลธรรม ข้อเท็จจริง มีว่าลุงพลป้าแตน ทำงานในสวนยางกับแม่น้องชมพู่และคนอื่นรวม7คน ตายายน้องชมพู่ได้รับข่าวว่า น้องหาย9 นาฬิกาหลังจากนั้นทุกคนเห็นลุงกับป้าออกจากสวนเพื่อไปรับส่งพระตามประกาศของจังหวัดมุกดาหาร กระทรวงความมั่นคงของมนุษย์และวัฒนธรรม ความว่าหาย9 นาฬิกา แต่ตำรวจให้แม่น้องชี้ว่าลุงอุ้มน้องทั้งที่ตอนน้องหาย ลุงยังอยู่ในสวนยางกับทุกคน แม่น้องพูดเป็นพยานให้กับลุงพลเพราะอยู่ด้วยกัน นายกพูดตำหนินายศิระ เอาผู้ต้องหามาสภาซึ่ง ประธานชวนอนุญาตแล้ว เผอิญลุงกับป้าน่ะดังจึงมีคนมาดูมากตามข่าว นายกคงฉุนที่คนไม่สนใจการอภิปรายในสภา ก็ลุงเป็นแพะดังกว่ามาก พูดถึงนักโทษและผู้ต้องหาที่เป็นสส และรัฐมนตรีเข้าประชุมสภานี้มีหลายคนนายกก็ร่วมประชุมอยู่ด้วยเสมอมานักโทษถูกตัดสินประหารชีวิตจากศาลอุทธรณ์ก็อยู่ในสภาจนศาลฎีกาพิพากษายืน ผู้ต้องหาที่เป็นรัฐมนตรีและสสหลายคน ถูกตัดสินจำคุกก็ยังทำงานและเข้าประชุมสภารอจนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้หยุดทำงานซึ่ง มีอภิสิทธิ์เหนือชาวบ้าน ที่เอ่ยมาทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเช่นพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ เพื่อไทยและพรรคอื่นๆอีกมากมาย เมื่อวานนายกเห็นลุงพลหนุ่มกว่าหล่อกว่าจึงเหน็บผู้ต้องหาแพะ สักหน่อย ส่วนนักโทษ และผู้ต้องหาที่เคยอยู่ในสภาท่านไม่ว่าอะไร นายกควรหาทางปลดปล่อยแพะดีกว่า กลั่นแกล้งคนไม่ผิด บาปมหันต์บุญทานที่เคยทำหายหมด เอาคนบริสุทธิ์เข้าคุก สนุกนักหรือคงมีแต่ในประเทศไทย ยุคปี 2564 สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตน ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดังนี้ครับ รอยยิ้มลุงพลที่ยิ้มกว้างสุดๆ ในรอบปี คงดีใจมากๆ ดวงเฮงคงมาเยือนแล้ว ความสุขของชาวบ้านก็คือถูกลอตเตอรี่ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า เลขเครื่องบิน 175 ลุงพลนั่งมาน่ะ เราซื้อ 17 และ 75 ถูก 2 ตัว ถัดมานะครับบอกว่า คนดีมีโชคลาภลอยมาเสมอ งวดนี้ออกวันเกิดลุงพล งวดที่แล้ว ออกเลขรถและบ้านเลขที่รวยๆครับ ถัดมานะครับบอกว่า ลืมเสียดายคัก อุตส่าห์เขียนไว้ 17 ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยลุงพลป้าแตน หลานชายทั้งสอง ได้เลขมาจากไหนคะ ถัดมานะครับบอกว่า เลขที่ไข่ใช่ไหม ถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าดีใจนะลุงพลป้าแตน ดวงเฮงเข้ามาแล้ว ขอให้เฮงๆด้วยอย่างนี้ตลอดไปเด้อลุงพล และก็ขอให้ผ่านเรื่องร้ายเร็ววัน ถัดมานะครับบอกว่า คนดวงดีดวงเฮงสุดๆค่ะลุง ถัดมานะครับบอกว่ายินดีด้วยจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจด้วยนะคะลุง ถัดมานะครับบอกว่า ดีใจกับลุงพลด้วยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าได้กี่ใบอะลุง แบ่งกันบ้าง ถัดมานะครับบอกว่าเลขไข่ต้มวันผูกแขน ที่พ่อลุงบอกให้ดู ถัดมานะครับบอกว่าขอให้รวยๆเฮงๆตลอดไปจ้า ถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยนะ ลุงป้า งวดหน้าน่ะ เราจะซื้อตามด้วย